คุณยายจ๋าจะสอนทุกๆคนในทีมทำงานของเสถียรเสมอเลยนะคะ เพราะว่าเรามีแต่คนเก่งๆเนอะเมื่อคนเก่งๆมาเกิดมาอยู่รวมตัวกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นมี2อย่างนะคะ1ความสำเร็จกับปัญหานะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเกิดก่อนคือปัญหาก่อนเพราะคนเก่งๆมักจะไม่ฟังกัน เราจะ ไปคนละด้านกัน แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณยายอ่ะมักจะทำเสมอก็คือ1มีแบบประเมินแอมเคยถามคุณยายคะแล้วคุณยายอ่ะให้ข้อคิดกับแบบประเมินของคนเก่งๆรอบๆตัวคุณยายยังไงหรอเขาถึงได้ทำงานร่วมกันได้ คุณยายบอกว่าทางการประเมินของคุณยายนะคะ ถ้าจะทำงานให้เสร็จแล้วเนี่ย1มีข้อเดียวนั้นเลยทำงานไปคุณพ้นทุกข์หรือว่าคุณกำลังทำไปทุกข์ไป อันเนี้ยทุกครั้งที่เราไม่พอใจเพื่อนเนอะเสร็จปุ๊บเราจะกลับมาย้อนดูตัวเองเลยว่าเฮ้ยเนี่ยตัวเรากำลังทุกข์เนอะไม่ใช่เพื่อนทุกข์เพราะเพื่อนก็เป็นเพื่อนเพื่อนไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าอ๋อเราทุกข์แล้วเรามาจัดการใจตัวเราเองค่ะอาจจะใช้วิธีนะคะกุศโลบายของคุณยายมักจะใช้การหายใจเข้าหายใจออกเงี้ยนะคะหรือถ้าเรารู้สึกว่าเราจิตไม่แข็งพอหายใจเข้าหายใจออกแล้วยังเห็นเพื่อนตั้งตัวอยู่ตรงหน้ายังไม่ไหวนะคะให้เราเดินออกไปข้างนอกแล้วลองหายใจก่อนแล้วกลับเข้ามา ความดับของอาการที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะคะมันจะปรากฏในใจเราเราจะสงบลงนะคะสิ่งเหล่านี้ทำไมเราถึงต้องมีครอบครัวแห่งสติเพื่อที่เราจะสร้าง community ที่เราจะมาฝึกฝนร่วมกันให้เรามีสติรู้ทันกับสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำและสิ่งเหล่านี้จะเป็นการลงทุนในผลของการกระทำของเราในวันนี้สมหญิงเราตั้งเป้าหมายกันดีกว่าวันนี้เราจะขึ้นเขายอดดอยอินทนนท์กันเนาะเราตั้งขึ้นดอยเนาะเสร็จปุ๊บเชื่อไหมว่าทุกคนจะขึ้นดอยไม่เหมือนกันสุดท้ายแล้วทุกคนจะถึงจุดหมายคือยอดดอยอินทนนท์เหมือนกันแต่แค่ว่าวิธีการทุกคนจะไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เรามักจะขัดใจกันตรงที่ว่าทำไมเธอไม่คิดเหมือนฉันเป็นไหมคะแอมเป็นนะบางทีถ้าเราไม่ทันใจเราจะแบบเฮ้ยทำไมเธอไม่คิดเหมือนฉันอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลับไปย้อนมาเหมือนที่เราเริ่มต้นมาเนาะแต่ละคนมีบริบทของชีวิตไม่เหมือนกันเราจะรู้ว่าเขาคิดอย่างเงี้ยถ้าเราถอยกลับมาตั้งสติที่ตัวเราที่เราทำเอ็กซ์ไซส์หายใจอะค่ะหายใจเข้าหายใจออก เราฟังสิ่งที่เขาพูดเสร็จปุ๊บเราจะมาหายใจทีนึง อ๋อเขาเป็นอย่างนั้นเนาะเขาก็จะเป็นอย่างนั้น